เขาคือคนที่หลงรักหลงเสน่ห์คุณมาตลอด เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย The Fool พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Hermit พลังงานของคนราศีกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ราศีกัน พลังงานค่อนข้างสวิงมากๆเลยนะคะ เป็นอิสระในตัวเอง อินดี้มากๆ เดาใจยาก อ่านใจยาก โลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่สุงสิงกับใคร เพื่อนน้อยนะคะ ทำอะไรเอง คิดเอง ตัดสินใจเองนะคะ เป็นเหมือนคนที่มีความลับ อ่านใจยาก แต่ว่าเสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ คาดเดายากนั่นเองนะคะ อารมณ์ของคุณเนาะ หวั่นไหวเป็นสายน้ำเลยนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ก็ไม่ได้สนใจใครนะคะ เปลี่ยนเองคิดเองนะคะ สับสนเองกังวลเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรเองเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไปนะคะ บางครั้งก็กลัว บางครั้งก็กล้านะคะ แต่ไม่ชอบทำอะไรแบบต่อหน้าคนเยอะ ไม่ชอบการเข้าสังคม เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เวลาที่อยู่กับตัวเอง จะรู้สึกดี รู้สึกปลอดภัยมากๆ แต่เวลาที่ต้องอยู่กับคนเยอะๆนะคะ จะมีความประหม่า มีความไม่กล้า ปากสั่น แขนสั่น มือสั่นด้วยในบางครั้งบางที ยิ่งหากมีคนจ้อง มีคนมอง ทุกคนรุมความสนใจอยู่ที่คุณนะคะ สปอตไลท์ลงมาที่คุณ คุณจะไม่ชอบมากๆนะคะ ชอบทำตัว low profile นะคะ ไม่ต้องมีคนมารู้จัก ไม่ต้องมีคนมาสนใจมาทัก เวลาไปไหนนะคะ บางทีก็อาจจะใส่หูฟังทำเป็นเหมือนแบบยุ่งอยู่ ทำอะไรอยู่ ฟังอะไรอยู่ คุยกับใครอยู่ เพราะไม่อยากให้ใครมาทัก แล้วก็ไม่อยากจะทักใครนั่นเองนะคะ บางทีก็ใส่ไปงั้นนะคะ หูฟังไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้ฟังอะไร แค่เอาไว้ป้องกันตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องคุยกับคนอื่น คนแปลกหน้านั่นเองนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา เรามาดูกันว่าคนที่หลงรักแล้วก็หลงเสน่ห์คุณนั้นเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่หลงรักแล้วก็หลงเสน่ห์คุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร ใครที่หลงรักหลงเสน่ห์คุณนะคะ ขอไพ่บอกที ใครหลงรักหลงเสน่ห์คุณมาตลอด ไม่เคยเปลี่ยนใจนะคะ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Moon พลังงานของคนราศีมีน อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ Death พลังงานของคนราศีพิจิก Queen ถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ เข้มแข็งอดทนคำไหนคำนั้น อยากได้อะไรก็ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่เปิดใจให้ใครยากนะคะ ปากแข็งปากไม่ตรงกับใจ สเปคเยอะนะคะ มีความจุกจิก มีความเป๊ะในตัวเองด้วยนะคะ กลัวความรักไม่มั่นใจในความรัก ไม่อยากอ่อนแอให้ใครได้เห็น เป็นคนที่คำไหนคำนั้นด้านเดียวมากๆนะคะ เพราะพลังงานของแปดไม้เนาะพุ่งไปในทิศทางเดียว ทำอะไรก็ทำเรื่องนั้นจน จนสำเร็จจนดีจนนี้เลยจะไม่มีการวอกแวกทะเลถลายหรือว่าออกนอกลู่นอกทางเลยนั่นเองนะคะ อาจจะมีการผิดหวังเสียใจมาก่อนในพลังงานของเขา แต่อาจจะไม่ใช่คนเก่านะคะ เพราะพลังงานของคุณค่อนข้างจะมีความเป็นอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็น่าจะโสดมาสักพักแล้วนะคะ ตัวเขาก็อาจจะเคยคบกับใครมาผิดหวังเสียใจมานะคะ กลัวความรัก เหตุกลัวกับความรักก็เลยเหมือนกับตั้งกำแพงไว้ให้กับตัวเองค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้เขาหลงรักหลงไหลในตัวคุณนะคะ อะไรที่ทำให้เขาหลงรักหลงไหลในตัวคุณนะคะความน่ารักนะคะ ความมีเสน่ห์ เห็นตั้งแต่แรกพบแรกเจอ ความเก่ง ความดูดีนะคะ พลังงานของ The Empress เนาะ เหมือนกับเห็นแล้วตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบแรกเจอ รู้สึกดี รู้สึกชอบนะคะ ไม่มีทัศนคติทางลบกับคุณเลยนั่นเองนะคะ ความอดทน ความพยายาม ความใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็นนักคิด เป็นนักวางแผนนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ เป็นคนที่ไม่โวยวายฟูมฟายนะคะ เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่แบกเอาปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองนั่นเองนะคะ พลังงานของแปดดาบเนาะ เครียดกังวลว้าวุ่นใจนะคะ แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองนะคะ เป็นคนที่จริงจัง จริงจังมากๆนะคะ แม้ว่าคนอื่นจะรู้สึกว่าเครียดเกินไป หรือว่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้จนเกินไป แต่เขากลับมองว่านี่คือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณจะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นเองนะคะ แล้วก็คุณมีความรับผิดชอบมากๆนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟันอดทนพยายามนะคะ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้างนั่นเองนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ ตัวเขาน่าจะมีความแข็งกระด้างชอบควบคุม ชอบบังคับมากกว่านะคะของคุณนะคะ ดูมีความเป็นอิสระมากกว่า แล้วก็เวลาที่ตั้งใจฟังใครก็ฟังอย่างดีนะคะ เวลาที่จะทำอะไรก็ทำจนจบ ทำจนสุด ทำจนเต็มที่นั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเพื่อ เพื่อหวังผล ถึงแม้บางอย่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณเลย แต่หากว่ามันทำแล้วมันดีนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ชื่อเสียง คุณจะไม่ได้อะไร คุณก็ไม่แคร์นั่นเองนะคะ ถ้าหากคุณเต็มใจที่จะทำ คุณก็จะทำนะคะ ความน่ารัก สมควรได้รับความรัก ความอ่อนโยนที่คุณมีนั่นเองนะคะ น่าจะรู้จักกันมาสักพักแล้ว หรือเขาเป็นคนที่ส่องคุณมาสักพักแล้วนั่นเองนะคะ ชอบในความเป็นคุณเนาะ แล้วก็ยิ่งรู้จัก ยิ่ง ยิ่งเห็นมุมที่คุณซ่อนไว้ ความอ่อนโยน ความเซนซิทีฟ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ทนุถนอมความรู้สึกของคนอื่นที่มีในตัวคุณนั่นเองนะคะ ที่ทำให้เขาหลงรักหลงใหลในตัวคุณเนาะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาหลงรักนะคะ ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ทั้งรักตั้งแต่แรกพบ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ หลงเสน่ห์ตั้งแต่แรกพบ แล้วพอยิ่งได้เรียนรู้ ได้รู้ความเป็นตัวคุณนะคะ ยิ่งรู้จัก ยิ่ง ยิ่งหลงรักเข้าไปอีกนั่นเองนะคะ แต่พลังงานของคุณเหมือนยังโสด เหมือนไม่ได้มีใครนะคะ หากว่าเขาเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณ คุณเองยังไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะพลังงานของคุณก็ยังคงเหมือนมีความเป็นอิสระในตัวเอง แต่มีความหวั่นไหวแล้วนะคะ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี คุณก็แอบมองแอบตามเขา แอบสืบประวัติของเขาเช่นกัน ก่อนที่คุณจะมอบหัวใจให้กับใครนั่นเอง แล้วคุณเป็นคนที่เซนส์แรง เรดาร์แรงมากๆ จับสังเกตจับพิรุธได้เก่งมากๆด้วยนะคะ หากตอนนี้กำลังเริ่มเปิดใจให้กับใคร แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณ หรือคุณเป็นคนที่เข้าไปจีบเขาก็ได้นะคะ แต่สถานะยังไม่ชัดเจน อยู่ในช่วงที่เปิดใจคุยกัน เรียนรู้กันนะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งเงียบดุขวานผ่าซาก แต่ก็เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ทำอะไรได้เอง มีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความจริงจัง ตั้งใจ มีความเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าได้ทุ่มเทที่จะทำอะไรแล้วก็ทั้งทุ่มเทแล้วก็ทุ่มทุนเลยนั่นเองนะคะ ก็เป็นเขาคนที่หลงรักแล้วก็หลงเสน่ห์คุณมาตลอดตั้งแต่ที่เขาได้พบเจอคุณตั้งแต่ที่เขากับคุณได้เริ่มต้นคบกันนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่เวลากันหน่อยนะคะ ขอพลังงานที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณทั้งคู่หน่อยนะคะว่า จะใช่คนที่อยู่ในใจของคุณไหมนะคะ ขอพลังงานที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคุณทั้งคู่หน่อยนะคะ ขอห้าใบเนาะ ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณทั้งคู่ เพื่อยืนยันว่าเขาคือคนที่หลงรัก หลงไหล หลงเสน่ห์คุณมาตลอดนะคะ มีเลขสามนะคะ วันอังคาร มีเลขหก เวอร์โก ราศีกัน วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยา เลขเจ็ด วันเสาร์ เลขสิบสอง ราศีมีน สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนา เลขสอง ราศีพฤษภ ยี่สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณทั้งคู่เนาะ มีเลขสาม เลขหก เลขเจ็ด เลขสิบสอง เลขสอง มีวันอังคาร วันเสาร์ มีราศีกัน ราศีมีน ราศีพฤษภ แล้วก็มีช่วงเวลานะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยายน สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนา ยี่สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ออราเคิลกันนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะบอกความรู้สึกในใจของเขาที่มีต่อคุณได้ตรงกับไพ่ทาโร่ไหมนะคะ ขอไพ่ออราเคิลเปิดใจเขาทีนะคะ ความรู้สึกที่ชัดๆนะคะที่เขามีต่อคุณนะคะ คืออะไรนะคะ หรือว่าคำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณแบบเน้นๆเลยนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่เปิดใจเขาทีเขาต้องการคุณนะคะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เวลาที่มีคนเอ่ยถึงคุณนะคะ คุณอยู่ในหัวใจของเขา คุณอยู่ใกล้หัวใจของเขายิ่งกว่าใครคนอื่น เขาหวังว่าถ้าหากว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไป คุณจะให้อภัยเขาได้นะคะ อาจจะไม่ได้ให้อภัยในทันทีทันใด แต่ก็หวังว่าจะให้อภัยในสักวัน การได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ ทำให้เขารู้สึกเสียใจนะคะ เขาต้องการคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ นี่อยู่ในขั้นตอนของการเปิดใจคุยกัน เขาก็รู้แล้วว่าชีวิตของเขาต้องการคุณนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการกำลังศึกษาดูใจเนาะ เวลาที่มีคนที่รู้จักพูดคุยเอ่ยถึงคุณนะคะ ให้กับเขา เขาก็อาจจะไม่ได้โต้ตอบอะไรมาก หรือไม่ได้เอ่ยอะไรมาก ไม่ได้ ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่ากำลังพูดคุยกันอยู่ หรือว่ากำลังศึกษานิสัยใจคอกันอยู่ หรือรู้จักคุณก็ได้นะคะ แต่จริงๆก็คือคุณอยู่ในใจของเขามานานแล้ว แล้วก็มีเพียงคนเดียวด้วยนะคะ ที่เขาไว้ใจวางใจเนาะ หากว่าเขาทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะคะ คุณรู้สึกไม่โอเคนะคะ เขาก็หวังว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือว่าบอกกับเขาก็ได้ แล้วหากว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ ถ้าหากว่าเขารู้ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เขาก็ขอโทษแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจหากว่าสิ่งที่เขาทำทำร้ายความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ